คุณผู้ชมคะในวันนี้คือวันที่ 10เนี่ยนะคะปรากฏว่าที่ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเขามีการนัดค่ะพี่โอค่ะเขาขอเป็นตัวกลางในการที่จะเจรจาระหว่างสหภาพของการบินไทยกับทางการบินไทยบริษัทตัวบริษัท
อืม อืม นี่กระทรวงแรงงานเป็นโต้โผ
เป็นโต้โผเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวกลางละกันในการที่จะเรียกทั้งหมดเนี่ยมาพูดคุยกันว่าตกลงการที่จะจ้างพนักงานใหม่การเอาพนักงานเดิมออกและการจ้างพนักงานใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างไร
มันเป็นหน้าที่เขาคุณรู้เปล่า
เป็นหน้าที่ของกระทรวง
หน้าที่ของกระทรวงแรงงานในการดูแลแหละคุ้มครองสวัสดิการแรงงาน
ใช่ ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับ
ว่า
ให้ไปดูแลพนักงานการบินไทยด้วย
<laughs> ถ้าไม่กำชับคงไม่ทำมั้ง
<laughs> ไม่ได้สิพี่โอก็พี่โอบอกเป็นหน้าที่ไงเป็นหน้าที่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็โดยคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า เราจะเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างตัวแทนสหภาพกับผู้บริหารของบริษัทการบินไทยเพื่อให้ได้ข้อสรุปและให้เกิดความลงตัวกันให้ได้เรียนตรงๆว่าการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศ
อ่าฮะ อืม
กระทรวงแรงงานเองก็อยากเห็นการบินไทยเนี่ยเติบโตเหมือนในอดีตฟื้นฟูกิจการได้รวมถึงทำการบินไทยให้เติบโตแล้วก็แข็งแรง
อืม
แน่นอนที่สำคัญคือต้องอาศัยศักยภาพคนที่มีประสบการณ์และมีความรู้ความสามารถตรงนี้ต้องมาหารือกัน
ครับ แล้วเขาประท้วงเรื่องอะไร
คุณนเรศพึ่งแย้มเป็นที่ปรึกษาของสหภาพการบินไทยร่วมใจสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกแบบนี้พี่โอเพราะว่าการบินไทยเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ย
อ่า
คือสหภาพมีแบบสหภาพเล็กสหภาพน้อยเต็มไปหมดเลย
เป็น
4-5 สหภาพ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็เป็นใช่ไหม
เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นแต่เป็นอีแอบครับ
อ๋อ เหรอ คือต้องบอกแต่ตอนนี้คือปรากฏตัวแล้วไงพอไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วมันก็เลยมีสหภาพเยอะแยะที่เห็นผุดกันขึ้นมา
เออ อ่า
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสหภาพนั้นเนี่ยนะคะก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยตอนนี้เนี่ยพนักงานยอมรับแล้วว่าต้องลดคน
ครับ
แต่ทำไมต้องให้พนักงานมาเขียนใบสมัครใหม่
อืม
บางคนทำมา 20-30 ปีถ้าไปสมัครใหม่ก็เสียสิทธิ์เรื่องระยะเวลาการทำงานทันที
อายุงานไงเธอ
ใช่
ลาออกและเขียนใบสมัครใหม่เนี่ยมีผลกับเรื่องอายุงานที่ได้รับการชดเชยจากหน่วยงานที่ตัวเองสังกัด
และสวัสดิการต่างๆที่จะมีตามมาในอนาคต
อื
พูดแบบนี้เขาก็เลยไม่ยอมสหภาพก็เลยบอกว่านอกจากนี้เรื่องของอายุงานแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อสมัครแล้วจะได้อยู่กับบริษัทต่อไปหรือไม่
มอืม ใครไม่สมัครเขาจะเอาไปกอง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 อยู่ภูเดียวกันอยู่ถังเดียวกันที่เหลือเขาก็จับถังนั้นกลิ้งไปกลิ้งมา
ค่ะ
แล้วก็เอาคนเนี่ย ไปทำงานตามภารกิจที่กำลังปรับโครงสร้างครั้งใหญ่หลังจากเสนอแผนฟื้นฟูกิจการ
พอทางสหภาพเขาเสนออย่างนี้เขาคุยกับคุณสุชาติเสร็จคุณสุชาติว่าไงทราบไหมคะ
อืม
คุณสุชาติบอกว่าท่านเองเนี่ยก็เห็นด้วย ว่าทำไมพนักงานต้องสมัครงานใหม่
เออ
เมื่อพนักงานพร้อมออกอยู่แล้วจะรังแกคนที่อยู่กับบริษัททำไมเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็ท่านสุชาติที่เข้ามาดูแลพนักงานการบินไทยด้วยคุณนเรศกล่าว
เออ เออ อ้างคำพูดของรัฐมนตรี
อ้างคำพูดถูกต้องแต่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้พูดเองนะ
แล้วโครงสร้างในเรื่องของการบินไทยมันเป็นยังไงที่ก็ปรับพนักงาน
ไม่รู้นะ ก็เขาปรับพนักงานเนี่ยคุณผู้ชมคะพนักงานของการบินไทยเนี่ยมีอยู่ 20,000 กว่าคน ก็จะเอาออกเนี่ยที่เรานำเสนอไปเรื่อยๆเนี่ยคือเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตนะพี่โอปรากฏว่าในล็อตแรกเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก
ครับ
13,000 กว่าคน
ที่จะออกจาก
จาก 20,000 จะเหลือ 13,000 ใช่อันนี้คือเป็นจำนวนคนก่อนเพราะว่าประการที่จะให้พนักงานออกเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งที่เขาต้องตัดทิ้งออกไป
20,000 เหลือ 13,000 แต่ล่าสุดการบินไทยก็ปรับลดเงินเดือนพนักงานใช่ไหม
ถูกต้องเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองค่ะแล้วก็คนที่ไม่ได้บินหรือว่าเป็นลูกเรือที่โดยปกติประจำเนี่ยพอบินแล้วจะได้รับเงินรายได้ตอนนี้ก็ไม่มีเลย
คือเขาตัดอย่างนี้ครับล่าสุดเนี่ย คนที่เป็นพนักงานการบินไทยคนที่เป็นกัปตัน จะมีค่าไลเซนส์คือใบอนุญาตของกัปตัน
ไม่จ่ายให้
60,000 70,000 บาท
ถูก
อันนี้ไม่ให้แล้ว
ไม่จ่ายให้ค่ะไม่จ่ายให้
แล้วลดเงินเดือนลงมาอีก 20-30%
แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือการที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยเสียภาษีเอง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัท
ไอ้นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว
เป็นคนเสียให้
นะไอ้นั่นมันองค์กรเพ่งๆครับ
คืออะไรคะ
องค์กรนั้นนะที่ไปดูแลเรื่องภาษีให้กับพนักงานเนี่ยเป็นองค์กรที่ประเภทแบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาการบินไทยก็ทำแบบนั้นจริงๆ
นั่นแหละไม่ผิดมันผิดปกติอะครับมีรัฐวิสาหกิจไม่กี่แห่งอะครับที่
<laughs> ผิดปกติใช่ จ่ายภาษีให้พนักงานนะ
องค์กรจ่ายภาษีให้กับพนักงาน
ใช่ใช่
ต่อมาผู้ช่วยนักบิน
ค่ะ
ก็จะมีค่าไลเซนส์
ค่ะ
ใบอนุญาต
ค่ะ
และใบอนุญาตก็ตกประมาณ 30,000 40,000 ต่อคน
ค่ะ
ก็จ่ายให้แต่ของใหม่ไม่จ่าย
ไม่จ่ายให้ แต่นี้ถ้าไลเซนส์เนี่ยถ้าหากว่าทางพนักงานนักบินหรือว่าผู้ช่วยนักบินต้องการก็คือต้องจ่ายเอง
ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพของฉันไง
ค่ะ
ที่ฉันจะบวกเพิ่มคือเงินเดือนนะครับเรื่องราวของการบินไทยในการปรับโครงสร้างว่าด้วยเรื่องของการพนักงานการลดคนการลดอัตราเงินเดือนพนักงานเพื่อทำให้องค์กรรอด นะครับและทุกคนมารวมแรงรวมใจกันเนี่ย มันจะเดินหน้าไปได้หรือไม่ ต้องติดตามครับ
ค่ะ